ไหมพี่ลูกค้าถาม
ลดไปเท่าไหร่ก็ลด
ผมไม่ยอมนะต้องร้อยล้านนะไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอมโมจิ
สามกล่องแล้วเก้าเก้าครับ
เอาลดอีก
เท่าไหร่ครับ
เอาไปลดไปอีกกล่องละสิบบาทเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่วะร้อยเก้าเก้าลดฮะ
ร้อยเจ็ดเก้า
ร้อยเจ็ดเก้า
ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยร้อยห้าสิบ
ขอสามกล่องร้อยห้าสิบบาททำได้ไหมครับ
อ่ะได้เอาละ เฮ้ย ร้อยร้อยร้อยห้าห้าเลขสวย ร้อยห้าห้า มาต่อเราต้องเอาให้หมดนะเร็ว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  เร็วจะจะเร็วทุกคนเร็วเร็วเดี๋ยวเขาจับเวลาสองนาทีสุดท้ายแล้วเร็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 ว
เก้าห้าแล้วเก้าห้าแล้ว
เก้าห้าแล้วครับบอส
ที่นี่ทุกอย่างมีความยุติธรรมจับเวลาจริงจังหมดเลย นะทุกอย่างเป๊ะหมดเลยเร็ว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 ทุกคนเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเราจะไปร้อยล้านพร้อมกันเร็วทุกคนใครเห็นร้อยล้านจากมือผมเนี่ยทุกคนนั้นจะร่ำรวยยิ่งขึ้น เร็วทุกคนเตรียมยกมือไหว้พร้อมกันเลย เร็วเร็วทุกคนทุกคนทุกคนเร็ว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 ใครเห็นร้อยล้านเร็ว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 อีกสามล้านห้าเองทุกคนอีกสี่ล้านห้าจะจบแล้วเร็วโมจิจะมาแล้วเร็วรอปะ
บูมอย่าเพิ่งขึ้น
ปักหมุดปักหมุดปักหมุด
ปักแล้วปักแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว
ยังยัง
น้ำพริกยังไม่หมดน้ำพริกไปก่อนเร็วน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกบูมใจเย็นๆ
ได้ครับบอส
เอาแบตเตอรี่ออกก่อนเร็ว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 
ได้ครับบอส
ทุกคนเร็ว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 
ที่มือหนูได้แหละครับบอส
ทุกคนเร็วเร็วเหลืออีกสี่ล้านอีกสี่ล้านอีกสี่ล้านทุกคน
ช่วยกดกันทุกคนช่วยกดที่
ห้าสี่สามสองหนึ่งเร็วกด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 ทุกคนเอาเนี่ยเอาให้หมดก่อนเร็วเร็วมันถูกมันได้เปล่าแล้ว
มาแล้วครับ
เอาเร็วเร็วโมจิ
ไหนโมจิ
อ่ะ
ของไม่มามา
มาไม่มาเออไม่ไม่ไม่คิดขายอ่ะทุกคนโมจิมังกรทอง
โมจิ อีบูมจับเวลา
เร็วจับเร็ว
สองนาทีให้บอส
เร็วเร็วเร็วทุกคนทุกคนโมจิเร็วพลังโมจิพลังโมจิพลังโมจิเร็วๆทุกคนพลังโมจิโมจิมังกรทองของพี่ก๊อฟพี่ต๋ำพีดีนครเอ่อนครสวรรค์
นะ
นครศรีอยู่ตรงนี้และเขาเป็นคนอ่านข่าวไทยรัฐเร็วทุกคนเขาทำของอร่อยกดสิเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมเงียบอะเร็วทุกคนไงกดสิกดเร็วๆเหลือสี่เหลือสี่ล้านเร็วเหลือสี่ล้านเร็วๆทุกคนกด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 
อ่ะ
เร็วเอาโมจิมาปักหมุดมายัง
ผมมีวิธี
อืมโมจิมาแล้วปักหมุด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 โมจิเร็วเร็ว
รีบพูด
ถือถือ
อันนี้อีกสามล้านอีกสามล้าน
ไม่แป๊บเดียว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 เอาโมจิก่อนปักโมจิก่อน
ปักแล้วปักแล้ว
ปักปักโมจิก่อน
ปักแล้ว
นั่นโมจิเหรอ
โอ้ยกำลังปัก โอ้ย วอด
น้ำน้ำหอมพี่ตะวันมีสต็อกเท่าไหร่ครับ
น้ำหอมโอ้ยไม่เยอะหรอกนิดหน่อย
เท่าไหร่
เดี๋ยวเอาโมจิจะหมดแล้วเร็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 ว
โมจินี่แหละไป
ตัวแดงมันเร็ว
บอสจะเป็นลมแล้วมึงเรียก ambulance
แล้วนะคะ
พี่เชนโทร ambulance ให้หน่อยค่ะ
จิกับน้ำพริกเนี่ยต่ำกว่าทุนแล้ว หักคอมมิชชั่นให้ TikTok ก็เจ๊งแล้ว เอาไปเถอะเอาไปเถอะรีบๆเอาไปเลยรีบๆเอาไปเลยเร็ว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 
น้ำน้ำหอมมีถึงสามหมื่นขวดไหม
ไม่ถึง มีพันเดียวเองไงหมื่นเดียว เอาไหม
โมจิเนี่ย
แล้วเท่าไหร่แจกแจกน้ำหอม
มึงหยุดเวลาก็
แจกน้ำหอมเอางี้
ไม่ต้องแจกไม่ต้องแจก
ไม่ขวดเราเท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้เอาไปให้หมดเกลี้ยงเลย
เออ
แต่ต้องซื้อออเดอร์อะไรเยอะๆขวดนะ
เออ
เอาไปร้อยสิบเอ็ดบาทกลับบ้าน
โอ้ย
มาจากฝรั่งเศสนะ
แล้วการเป็นเลขา
เร็ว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 
ถ้ากูเป็นเลขาพี่ณวัฒน์กูลาออกอ่ะ
เฮ้ยออกไม่ได้เงินเดือนเยอะ
ร้อยสิบเอ็ดบาททุกคนน้ำหอม
เดี๋ยวกดมีมาฉีด
เอามีมาฉีดครับมีมาฉีดเอามีมาฉีด
ไม่ที่มันที่มีมาฉีด
แกยอมไม่ได้เลยเหรอวะ
มันอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
พี่หนุ่มคนเดียวอ่ะบอสยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้พี่หนุ่ม พี่หนุ่มมึงไม่ยอมหรอกคอยดูสิ
แล้วปกติแล้วพี่นวัฒน์
นี่เงินน่ะมีเยอะไม่ต้องห่วงหรอก
ครับบอสล่ะ
เงินไม่ได้เงินไม่ได้เดือดร้อนอ่ะ
ครับบอส
อันนี้อันนี้กลิ่นกู๊ดเวย์ใช่ไหมวะ
อะไรครับบอส
อันนี้กู๊ดเวย์สำหรับผู้ชาย
นะครับบอส
โอ้โหหอมมากเลยบอส
ถือ
บอสหิวข้าว
ถือ
ครับบอส
แล้วก็มีลีโอลีโอจะบอกให้ เป็นกลิ่นบราซิลมากเลยลีโอเดจาเนโร
สุดยอดครับบอสหนูชอบมากค่ะ
สุดๆ
หอมมาก
ราคามายัง
หนูใช้ทุกวันครับบอส
เร็ว
โอ้โห
มาค่ะหนึ่งร้อยสิบบาท
ร้อยสิบเอ็ดบาทมาแล้วครับ
มาแล้วปักหมุดเลย อันเนี้ยถ้าใครไม่ซื้ออะเป็นคนผิดปกติ
ครับ
โอเค
เชิญ
งั้นเราจับถอยเวลาต่อแล้วนะคะ
ถ้าถ้าใครไม่ซื้อเป็นคนผิดปกติ
เดี๋ยวพวกอย่าเพิ่ง
เชิญไปรับยา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อราคามาแล้วนะหมอ
ร้อยสิบเอ็ดบาทมึงจะขายทำไมบ้าเปล่าวะนี่ก็บ้าต่อ แล้วตอนตอนตอนจบใครรับผิดชอบ
ผมจะต่อร้อย
เร็วเร็ว
ผมต่อร้อยสามสิบ
เอาเร็วๆอย่าให้บอสขายที่หน้าอย่าให้บอสขายที่หน้า
เร็วเร็วเร็ว
ไข่ที่หน้า
กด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 โอ้ยเก้าสิบเจ็ดแล้วเร็วเร็ว
น้ำหอมเลือกกินได้ครับมีหลายกลิ่นครับน้ำหอมเลือกไปเลยครับร้อยสิบเอ็ดบาท
ร้อยสิบเอ็ดบาททุกกลิ่น ทุกคนซื้อทุกกลิ่น เชื่อผมสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
พี่นวัด
ลีโอ
มัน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 ช้าครับพี่
ลีโอพอแล้ว
แล้วปล่อยแกเถอะ
เออ
กูจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
เร็ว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 กดกดกดเหลือหนึ่งนาที
พี่ครับมันมัน
เหลือหนึ่งนาทีกว่าเร็ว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 
มันยังไม่สะใจอ่ะ
เร็ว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 หอมมากหอมจริงหอมจังหอมจริงหอมจังเร็วเร็ว
หอมจริงหอมจังค่ะทุกคนจ๋ารีบกดตะกร้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ใช้จริง ๆ มีอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
เขาจะรู้ตัว
สุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
เขาจะรู้ตัวไหมว่าบริษัทเขามูลค่าเป็นแสนล้านอ่ะนะ
ทันไหมเนี่ยดูก่อนสิทันไหมตายฮะ
ล้านเดียว
ล้านแปดทุกคน เอาดิฮะถ้าไม่ช่วยผมนะ
เออ
จะเลิกทำนางงามเลย
อ่า
อ่ะหนูซื้อต่อนะ
ไปนะ กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
เรารออยู่อะ
ทุกคนกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
ธุรกิจ
เอาฮาเอามันกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
อ่ะทุกคนไม่ต้องซื้อแล้ว
แล้ว
ไม่ต้องซื้อแล้วเกเรื่องทำนำงามเดี๋ยวเราทำเอง
เดี๋ยวเจนนี่ทำเอง
เร็วเร็วเร็วทำไมอะแค่เร็วเร็วทุกคน มันจะไม่ทันแล้วทุกคนคนละสี่กลิ่นเลยกลิ่นนี้ผมทำจากเมืองนอกหมดเลย
อ่ะผมถามคำเดียว
จากฝรั่งเศส
วิตามินซี
ต้องถามแล้วแก
เร็วไม่ต้องถามแล้วเร็วเร็ว
โอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ว่าจะเป็นลมแล้ว
ยังเร็ว
ร้อยล้านแล้วเหรอ
ยังยังยังขาดเจ็ดแสน
เอาจะแสนค่ะ เราจะเขาดาวหนึ่งร้อยล้านกับบอสค่ะ
แล้วทุกคนเร็วๆดี เร็วมันถูกมากซื้อไปเถอะ ซื้อเถอะซื้อเถอะ ซื้อ เร็วเร็วเขาเกินเวลามันจะเป็นยังไงแล้วเร็วซื้อ เร็วเอา
นับแต่หลังเขาดาวเขาดาวสิบ
เร็วเร็ว เร็ว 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 เร็วโอ้โห โอ้ย โอ้ยขอบคุณที่เกินแหลกลา
เออกูกลัวพี่ณวัฒน์อะ พี่วินขอบคุณ
เย้พี่วินขอบคุณขอบคุณขอบคุณยิวขอบคุณ
พี่หนูกลัวพี่หนูกลัวพี่ตายมากเลยอะ
คนดูเท่าไหร่
สี่แสนแปดค่ะ
บอกแล้วให้คนดูห้าแสนก็ไม่เชื่อ เฮ้ยเร็วๆใครกดรับไปชำระเร็วหนึ่งนาทีสุดท้ายก็บอกเขาอีกหนึ่งนาทีไปเสียเขาอีกโอเค
ทั้งหมด
จบแล้วเอามามาคุณต้องเช็คอินนะ
มาค่ะ
มาขอถ่ายสวยๆนิดนึงทุกคนดูซิ มันเป็นประจักษ์พยานนะเนี่ยนะไม่ใช่เพราะบุญไม่ใช่เพราะความสามารถนะเป็นเพราะบุญวาสนามาร่วมกัน
อ่า ครับ
มาโอ้โห ช่ำๆเลยนะฮะมองไม่เห็นแล้วตรงนี้แคบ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 